กำกับดูแลกิจการพลังงานให้มีมาตรฐานความปลอดภัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการแข่งขันในกิจการพลังงานอย่างเป็นธรรม ในอัตราค่าบริการที่เหมาะสม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย จัดหาพลังงานให้เพียงพอทั่วถึง สนับสนุนการพัฒนาสู่พลังงานสะอาด คุยนอกเวลากับอนุชา บูรพชัยศรี วันนี้เราจะพูดกันเรื่องของแผนปฏิบัติการการกำกับกิจการพลังงานระยะ 5 ปีครับ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแผนปฏิบัติการการกำกับกิจการพลังงานระยะ 5 ปี คือพ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพื่อเป็นกรอบการดำเนินงานของสำนักงานกกพ.ในระยะเวลา 5 ปีข้างหน้า ภายใต้วิสัยทัศน์กำกับกิจการพลังงานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และส่งเสริมการแข่งขันให้เหมาะสมเป็นธรรม แผนปฏิบัติการการกำกับกิจการพลังงานระยะ 5 ปีนี้มีวัตถุประสงค์หลัก 5 ข้อ คือข้อ 1 ส่งเสริมให้มีบริการด้านพลังงานอย่างเพียงพอ มีความมั่นคง ทั่วถึง และเป็นธรรมต่อผู้ใช้พลังงาน และผู้รับใบอนุญาต เพื่อจัดหาพลังงานให้เพียงพอทั่วถึง รองรับความเปลี่ยนแปลงด้านพลังงาน โดยสนับสนุนการพัฒนาสู่พลังงานสะอาด และเสริมสร้างพัฒนาประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการพลังงาน จัดหาไฟฟ้าให้สอดคล้องกับความต้องการอย่างเพียงพอและมั่นคง ข้อที่ 2 คือการส่งเสริมการแข่งขันในกิจการพลังงานอย่างเป็นธรรม ในอัตราค่าบริการที่เหมาะสม สะท้อนต้นทุนการประกอบกิจการพลังงานที่มีประสิทธิภาพ เพื่อก้าวเข้าสู่การแข่งขันในกิจการก๊าซธรรมชาติระยะที่ 2 และการซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน โดยพัฒนาการกำกับกิจการก๊าซธรรมชาติเพื่อการแข่งขันที่เป็นธรรม พัฒนาการกำกับกิจการไฟฟ้าเพื่อวางรากฐานด้านการแข่งขัน โครงสร้างพื้นฐาน และเทคโนโลยี รองรับโครงสร้างพลังงานใหม่ ตามแนวทาง 4D 1E ได้แก่ Digitalization ยกระดับโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าให้เป็นระบบอัจฉริยะ Decarbonization ส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ชีวมวล และไบโอดีเซล Decentralization ส่งเสริมโรงไฟฟ้าชุมชน สร้างความสมดุลของพื้นที่ไฟฟ้าในทุกภูมิภาค Deregulation เปิดเสรีภาคพลังงาน ส่งเสริมสตาร์ทอัพด้านพลังงาน และ Electrification ส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า รวมทั้งสร้างกลไกกำกับดูแลอัตราค่าพลังงาน โดยใช้ประโยชน์จากการวิเคราะห์ข้อมูลต้นทุนพลังงาน ปรับปรุงและพัฒนากฎระเบียบเพื่อส่งเสริมการแข่งขันกิจการก๊าซธรรมชาติ และการกำกับการซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน 3 คือการกำกับการประกอบกิจการพลังงานให้มีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มีมาตรฐานความปลอดภัย มาตรฐานสิ่งแวดล้อม และมาตรฐานคุณภาพการให้บริการ โดยปรับปรุงมาตรฐานต่างๆ ของสถานประกอบกิจการพลังงาน ให้ครบถ้วน สมบูรณ์ มีการใช้พลังงานอย่างประหยัด และใช้พลังงานหมุนเวียน และเทคโนโลยีที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย 4 คือการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของผู้ใช้พลังงาน ชุมชนท้องถิ่น ประชาชน และผู้รับใบอนุญาตในการมีส่วนร่วม เข้าถึงการใช้ และจัดการด้านพลังงานด้วยความเป็นธรรม แก่ทุกฝ่ายเพื่อให้ผู้มีส่วนได้เสีย พึงพอใจต่อการกำกับกิจการพลังงาน และมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน สร้างเครือข่ายพันธมิตร ให้ครบทั้ง 77 จังหวัด ยกระดับความคุ้มครองสิทธิ์ สร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนและชุมชนท้องถิ่น และมีระบบการบริหารกองทุนพัฒนาไฟฟ้าที่ทันสมัย 5 คือการบริหารจัดการองค์กรที่มีธรรมาภิบาล และได้มาตรฐานสากล เพิ่มขีดความสามารถองค์กรด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาระบบบริหารงานบุคคล ให้ทันสมัย และพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีทักษะที่หลากหลาย เพื่อรองรับธุรกิจพลังงานรูปแบบใหม่สำหรับแผนการดำเนินงานในปี 2566 ของสำนักงานกกพ.มีแผนงานและโครงการเช่น 1. สนับสนุนโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ทั้งแบบที่เชื่อมต่อ ระบบโครงข่ายไฟฟ้าหรือว่า on grid และในพื้นที่ห่างไกล ระบบส่งไฟฟ้าหรือว่า off grid ผ่านกองทุนพัฒนาไฟฟ้า 2 คือการศึกษาและจัดทำแบบจำลองการพยากรณ์ ความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติ และระบบฐานข้อมูลปริมาณความต้องการใช้และปริมาณการจัดหาก๊าซธรรมชาติ 3 คือการสรุปผลการดำเนินงานโครงการทดสอบนวัตกรรม ที่นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการให้บริการด้านพลังงานระยะที่ 2 4 คือการปรับปรุงมาตรฐานวิศวกรรมความปลอดภัยกิจการก๊าซธรรมชาติ และปรับปรุงมาตรฐานคุณภาพการให้บริการ และ 5 คือการพัฒนาระบบการบริหารกองทุนพัฒนาไฟฟ้าด้วยระบบดิจิทัล นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่รัฐบาลได้เน้นย้ำให้สำนักงานกกพ.รับไปดำเนินการให้เป็นรูปธรรมนั้นก็คือ การจัดทำฐานข้อมูลแบบจำลองพยากรณ์และพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการกำกับกิจการพลังงานรูปแบบใหม่ ให้แล้วเสร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ พร้อมทั้งควรติดตามสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของตลาดพลังงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้สามารถกำกับกิจการพลังงานของประเทศ ให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงาน หรือว่า Energy Transition ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ